สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับปาล์มอีกเช่นเคยนะผม วันนี้ปาล์มมีไม้เข้ามาใหม่ครับผม เป็นไม้ไซส์กระถาง 6 นิ้วนะผม เป็นโกสนไซส์กระถาง 6 นิ้วนะครับ ราคาพิเศษนะผม ราคากระถางละ 120 บาท จัดส่งฟรี มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับผม สั่ง 10 ต้น แถมให้ 1 ต้นนะผม ขอบอกเลยว่าสวยทุกต้น ต้นใหญ่ทุกต้นนะผม ในราคาพิเศษเลยนะผม พิเศษเฉพาะคลิปนี้นะผม ในราคา 120 บาท จัดส่งฟรี มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ต้นนี้ครับผมมีชื่อว่ายูโรป้านะครับผม ยูโรป้าต้นที่ 1 นะครับผม ต้นนี้อยู่ในไซส์กระถาง 6 นิ้ว สวยมาก ใบใหญ่มาก ยอดเดินดีนะครับ ยูโรป้าต้นที่ 1 นะครับผม สวยแบบไม่มีที่ติเลยนะครับ ต่อไปครับผม ยูโรป้าต้นที่ 2 นะครับผม ต้นนี้ลายเด่นชัดเจนนะครับผม ใบใหญ่แบบนี้เลย ยอดเดินดี ฟอร์มสวยนะครับ ยูโรป้าต้นที่ 2 นะครับผม 120 บาท เช่นเดียวกันนะครับ ต้นต่อไปครับผม ต้นนี้มีชื่อว่ามั่งมีทรัพย์นะครับผม ชื่อเป็นมงคล ชื่อไพเราะนะครับผม ต้นนี้ใบกลมกัดสีออกไปทางสีส้ม สีเหลืองนะครับผม สวยแบบไม่มีที่ติเลยนะครับ มั่งมีทรัพย์นะครับผม 120 บาท จัดส่งฟรีนะครับ ต้นต่อไปครับผม ต้นนี้มีชื่อว่าพระราม 5 นะครับผม ต้นนี้หายากมากนะครับผม ไซส์แบบนี้หายากนะครับผม รีบได้รีบเลยนะครับ มีชื่อว่าพระราม 5 นะครับผม สวยแบบไม่มีที่ติเลยนะครับ 120 บาทนะครับ พระราม 5 นะครับผม ต้นต่อไปครับผม ต้นนี้มีชื่อว่าดอยปุยนะครับผม สวยแบบไม่มีที่ติเลยนะครับ ดอยปุยนะครับผม 120 บาท จัดส่งฟรี มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ คุณลูกค้าท่านไหนสนใจสั่งซื้อนะผมก็สามารถโทรมาที่เบอร์ 081-251-5669 นะครับ 081-251-5669 นะครับ ต้นต่อไปครับผม ต้นนี้มีชื่อว่าพระรามนะครับผม พระรามใบยาวนะครับผม สวยแบบไม่มีที่ติเลย ความยาวของใบประมาณ 30 เซนติเมตรได้เลยนะครับผม สวยมากนะครับ ในไซส์กระถาง 6 นิ้วนะครับผม พระรามใบยาวนะครับผม 120 บาท จัดส่งฟรีเลยนะครับ ต้นต่อไปครับผม ต้นนี้มีชื่อว่าชมพูทวีปนะผม ไม้ใบกลมกัดสีชมพูสมชื่อเลยนะครับ นี่ครับ กัดสีสวยๆ กัดลายสวยๆ ยอดเดินดีแบบนี้เลยนะครับผม ชมพูทวีปนะครับผม สวยแบบไม่มีที่ติเลยนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าเศรษฐีท่าเสานะผมต้นนี้ใบจากโคนถึงปลายยอดนะครับใบของเขาไม่มีหล่นเลยแข็งแรงสมบูรณ์สวยงามพร้อมโชว์เลยราคาสบายกระเป๋านะครับผม120 บาทจัดส่งฟรีนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าเศรษฐีทองหล่อนะครับผมต้นนี้เป็นลักษณะพุ่มนะครับผมแล้วก็พุ่มใหญ่มีหลายช่อเลยนะครับผมเป็นไม้ oversize นะครับผมสามารถเอาไปเปลี่ยนใส่กระถาง8 นิ้วหรือ 11 นิ้วได้เลยนะครับเศรษฐีทองหล่อกระถางที่1นะครับ ต่อไปครับผมเศรษฐีทองหล่อกระถางที่2นะผมต้นนี้ก็ต้นใหญ่พุ่มใหญ่เช่นเดียวกันนะผมสวยแบบไม่มีที่ติเลยยอดเดินดีต้นใหญ่พุ่มใหญ่พร้อมโชว์นะครับเศรษฐีทองหล่อกระถางที่2นะครับ ต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าเพชรอำนาจนะผมเพชรอำนาจต้นที่1นะผมสวยแบบไม่มีที่ติเลยนะครับผมยอดเดินดีอย่างแน่นอนใบกลมกัดสีสวยๆแบบนี้เลยนะครับเพชรอำนาจต้นที่1นะครับ120 บาทจัดส่งฟรีนะครับ ต่อไปครับผมเพชรอำนาจต้นที่2นะผมต้นนี้ก็สวยไม่แพ้ต้นที่1เลยนะครับผมใบจากโคนถึงปลายยอดก็ไม่มีหล่นเลยแข็งแรงสมบูรณ์สวยงามพร้อมโชว์นะครับเพชรอำนาจต้นที่2นะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าบางกอกเนรมิตนะครับผมสวยแบบไม่มีที่ติเลยนะครับผมนี่ครับ ฟอร์มสวยๆแบบนี้เลยนะครับผมบางกอกเนรมิตนะครับผมสวยงามมากๆนะครับในราคา120 บาทนะครับผม ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าแก้วไพรินนะผมไม้ใบกลมกัดสีแดงนะผมแก้วไพรินต้นที่1นะครับผมสวยมากนะครับผมใบขึ้นเป็นชั้นเป็นระเบียบแบบนี้เลยนะครับแก้วไพลินต้นที่1นะครับ ต่อไปครับผมแก้วไพลินต้นที่2นะครับผมต้นนี้สวยมากๆนะครับผมใบกลมกัดสีแดงนะครับผมเนี่ยใบกลมกัดสีแดงเข้มแบบนี้เลยนะครับแก้วไพลินต้นที่2นะครับสวยงามมากนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าคงกระพันนะผมสวยแบบไม่มีที่ติเลยนะผมนานๆจะได้มาหนึ่งครั้งนะผมเพราะว่าเป็นไม้ที่ค่อนข้างหายากนะครับผมคงกระพันนะครับรีบได้รีบเลยมีเพียงหนึ่งกระถางนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าเพชรมงคลนะครับผมกัดสีแดงสวยๆเลยนะครับเพชรมงคลนะผมต้นนี้ความสูงประมาณ30เซนติเมตรไม่ต่ำกว่า30เซนติเมตรอย่างแน่นอนนะครับเพชรมงคลนะครับผม120 บาทจัดส่งฟรีสั่ง10ต้นแถมให้1ต้นนะครับผม ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าดาราจันทร์นะผมดาราจันทร์ต้นที่1นะครับผมมี2ช่อเลยใบกลมกัดสีชมพูนะครับดาราจันทร์ต้นที่1นะครับ ต่อไปครับผมดาราจันทร์ต้นที่2นะผมต้นนี้ก็2ช่อเช่นเดียวกันนะผม2ช่อใหญ่ๆเลยนะครับในไซส์กระถาง6นิ้วนะครับผม120 บาทจัดส่งฟรีนะครับดาราจันทร์ต้นที่2นะครับ ต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าจตุรพักษ์พิมานนะผมต้นนี้ใบขึ้นเป็นระเบียบเป็นชั้นแบบนี้เลยนะครับใบไม่มีหล่นเลยนะครับผมฟอร์มสวยแบบไม่มีที่ติเลยนะครับจตุรพักษ์พิมานนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าพันเศรษฐีนะครับผมพันเศรษฐีต้นนี้มีความพิเศษนะครับผมก็คือว่าต้นสูงนะครับผมไซส์ใหญ่นะครับยอดเดินดีแบบนี้เลยกัดสีสวยนะครับผมความพิเศษของเขาก็คือต้นสูงครับต้นสูงไม่ต่ำกว่า40เซนติเมตรอย่างแน่นอนนะครับผมนี่ครับพันเศรษฐีนะครับผม120 บาทนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าโชคดีนะครับผมสวยแบบไม่มีที่ติเลยนะครับผมชื่อเป็นมงคลชื่อไพเราะนะครับผมโชคดีนะครับสวยมากนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าเศรษฐีหาดใหญ่นะครับผมนี่ครับต้นนี้ใหญ่มากนะผมใหญ่สมชื่อเลยนะครับใบกลมใหญ่กัดสีสวยกัดลายสวยนะครับเศรษฐีหาดใหญ่นะผมไซส์แบบนี้ต้องเปลี่ยนเป็นกระถางที่ใหญ่กว่านี้แล้วนะครับผมนี่ครับเศรษฐีหาดใหญ่นะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าตวงเงินนะครับผมสวยมากใบกลมกัดสีแดงนะครับผมยอดเดินดีอย่างแน่นอนนะครับ ตวงเงินนะครับผมสวยแบบไม่มีที่ติเลยนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่ามณีนพรัตน์นะผมต้นนี้ความสูงไม่ต่ำกว่า50เซนติเมตรอย่างแน่นอนนะครับครับสวยมากสูงมากนะครับผมมณีนพรัตน์นะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่ารวยไม่หยุดนะครับผมรวยไม่หยุดต้นที่หนึ่งนะครับ สวยแบบไม่มีที่ติเลยนะครับผมรวยไม่หยุดต้นที่หนึ่งนะครับ ต่อไปครับผมรวยไม่หยุดต้นที่สองนะครับผมต้นนี้ไซส์ใหญ่เลยนะครับผมกัดลายสวยๆกัดสีสวยๆเลยนะครับ รวยไม่หยุดต้นที่สองนะครับ ปามีลูกไม้มาฝาก 2 ต้นนะผมต้นนี้คือลูกไม้ต้นที่1นะผมอยู่ในไซส์กระถาง 6 นิ้วนะครับผมลูกไม้ต้นที่1นะผมสวยงามมากนะผมต้นนี้ใบบิดเกลียวนะครับ ลูกไม้ต้นที่1นะครับ
ปิดท้ายค่ะ
ปิดท้ายครับผมปิดท้ายด้วยที่ต้นนี้นะครับผมต้นนี้คือลูกไม้นะครับผมลูกไม้ต้นที่2ต้นนี้มี2ช่อแล้วก็มีเพียง1ต้นนะครับ สวยมากต้นใหญ่มากนะครับ ลูกไม้ต้นที่2นะครับผม คุณลูกค้าท่านไหนสนใจสั่งซื้อนะผมก็สามารถโทรมาที่เบอร์ 081-251-5669 นะครับผมย้ำเบอร์โทรให้อีกรอบหนึ่งนะครับ 081-251-5669 นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามไว้ด้วยนะครับผมเวลาปาล์มลงคลิปไม้สวยๆคุณลูกค้าจะได้ไม่พลาดนะผมคลิปวันนี้ราคากระถางละ 120 บาท ส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะผมสั่ง 10 ต้นแถมให้ 1 ต้นนะผมโทรมาสั่งซื้อกันได้เลยนะครับ สวัสดีครับ